อันนี้ก็สิเป็นเรื่องที่ตอนพระพุทธเจ้า เพิ่นประทับอยู่วัดพระเชตวันพุ่นละญาติโยมเนาะ ได้ปรารภ พระหลายรูป แต่ว่าเรื่องของเรื่องก็คือว่าในสมัยหนึ่งหั่นนะ เมื่อท่านพระมหากัจจายนะ เพิ่นอาศัยอยู่กุระกรนคร ในอวันตีชนบท อยู่ที่ภูเขาชื่อว่าปวัตตะ ได้มีอุบาสกชื่อว่าโสนกุติกันนะ เลื่อมใสในธรรมกถาของพระเถระนั่นล่ะใกล้สิบวชในสำนักของพระเถระ แม้สิเถิกพระเถระเว้าห้ามถึงสองครั้งสองคราวว่าโสนาโสนาพรหมจรรย์มีปัดหนเดียวนอนผู้เดียวตลอดชีพเป็นสิ่งที่บุคคลเฮ็ดได้ด้วยยากได้ว่าซั่น ก็เลยเป็นผู้เกิดอุตสาหะอย่างแรงกล้าในการบรรพชาในการบวช ในวาระที่สามเพิ่นก็ได้วิ่งว่อนพระเถระ และก็ได้บรรพชา โดยเวลาล่วงไป3 ปีจึงได้อุปสมบท ย้อนว่าทักขิณาปฐสนบทนี่มีภิกษุน้อย ก็เลยเป็นผู้ใคร่สิเฝ้าพระศาสดาเฉพาะพระพักตร์ จึงได้อำลาพระอุปัชฌาย์ ถือเอาข่าวที่พระอุปัชฌาย์ให้แล้วเนี่ยไปสู่พระเชตวันโดยลำดับ เพิ่นก็ได้ไปถวายบังคมพระศาสดาได้รับการปฏิสันถานผู้อันพระศาสดาทรงอนุญาตเสนาสนะในพระคันธกุฎีเดียวกัน เพิ่นก็ให้ราตรีส่วนหลายลวงไปอยู่ข้างนอกและก็เข้าไปในพระคันธกุฎีในเวลากลางคืน ในส่วนแห่งกลางคืนนั้นล่วงไปแล้วที่เสนาสนะอันถึงแล้วแก่ตน ในเวลาค่อนสีแจ้ง พระศาสดาก็เชื่อเชิญ ได้สวดพระสูตรบัดนำกันถึง16สูตรโดยทำนองสรปัญญาที่จัดเป็นอัฏฐกัวัคคิกะ ในครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อสิทรงอนุโมทนาเป็นพิเศษจึงได้ประทานสาธุการแก่เพิ่นในเวลาจบสรพันว่าดีลาดีละภิกษุดีละว่าซั่น ปรากฏว่าพุ่มมัตตกะเทพดานาคและสุมัน ฟังสาธุการที่พระศาสดาประทานแล้วก็ได้ให้สาธุการ เสียงสาธุการสาธุ สาธุนี่ ได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ได้มีแล้วตลอดพรหมโลกจังซี่ด้วยประการจังซี่ ในขณะนั้นแม้เทพดาผู้สิงอยู่ในเฮือนของมหาอุบาสิกา ผู้เป็นมารดาของพระเถระในกุรุกรนครในที่สุดไกลประมาณ120 โยชน์แต่พระเชตวันมหาวิหารก็ได้ให้สาธุการด้วยเสียงอันดังคือกันว่าสาธุ สาธุนะ ครั้งนั้น มหาอุบาสิกาเพิ่นก็ถามเทพดานั้น บอกว่านั่นผู้ใดให้สาธุการนั่นว่าซั่น เฮาเองละเฮาเองละท่านเป็นผู้ใด โอ้ยเฮาเป็นเทพดาสิงอยู่ในเฮือนของท่านตัว มหาอุบาสิกาก็เลยเว้าขึ้นบอกว่าเอาในการก่อนแต่นี่ท่านบ่ได้ให้สาธุการแก่เฮา เพราะเหตุอีหยังล่ะเมื่อนี้จึงให้สาธุการว่าสาธุล่ะเหรอ เทพดาเพิ่นก็ว่าโอ้ยเฮาบ่ได้ให้สาธุการแก่ท่านตัวว่าซั่นเอ้าเมื่อเป็นจังซั่นนี่ท่านให้สาธุการแก่ผู้ใดว่าซั่น เทพดาก็เลยตอบบอกว่าเฮาให้สาธุการแก่พระโสนกุติกันนะเถระผู้เป็นลูกชายของท่านตัวว่าซั่น ลูกของเฮาเฮ็ดอีหยังล่ะท่านจึงให้สาธุการว่าซั่นมหาอุบาสิกาก็ถาม เทพดาเพิ่นก็เลยบอกว่าคือจังซี่ ในมื้อนี้เนี่ยลูกชายของท่านเนี่ยอยู่ในพระคันธกุฎีเดียวกันกับพระบรมศาสดาและก็แสดงธรรมแก่พระศาสดา พระบรมศาสดาทรงสดับธรรมของลูกชายท่านก็ทรงเลื่อมใสจึงได้ประทานสาธุการเพราะเหตุนั้นแม้เฮาจึงให้สาธุการแก่พระเถระนั้น ก็เพราะรับสาธุการของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้เกิดสาธุการเป็นเสียงเดียวกันไปเบิดนับตั้งต้นแต่ภุมมัตตกะเทพดาตลอดถึงพรหมโลกผู้แล้ว มหาอุบาสิกาพ่อได้ฟังก็เลยเว้าขึ้นโอ้ย ท่านเอ๋ยลูกชายของเฮาแสดงธรรมแก่พระศาสดาหรือว่าพระศาสดาแสดงธรรมแก่ลูกชายของเฮาเหล่าว่าท่าน ลูกชายของท่านแสดงธรรมแก่พระศาสดาว่าท่าน เทพดาก็ตอบมหาอุบาสิกา เมื่อเทพดาเว้าอยู่จังสันปีติมีวันนะหาประการเกิดขึ้นแก่มหาอุบาสิกาเลยแผ่ ไปทั่วสรีระทั้งสิ้น ในครั้งนั้นมหาอุบาสิกานั้นได้มีความคิดจังสี่ว่าถ้าแม้นว่าลูกชายของเฮาอยู่ในพระคันธกุฎีเดียวกันกับพระศาสดาและก็ยังสามารถแสดงธรรมแก่พระศาสดาได้ก็สิสามารถให้แสดงธรรมแม้แก่เฮาได้คือกัน เอาละเอาละในเวลาที่ลูกชายเฮามาฮอดมาถึงเฮาสิให้ทำการฟังธรรมกันและก็ได้ฟังธรรมกถาว่าแต่ โอ้นี่ล่ะ ความที่แม่เนาะแม่ก็คือแม่ นี่ล่ะฮักในความเป็นลูกซื่นส้มในความเป็นลูกลูกมีความเก่งกาจสามารถแสดงธรรมให้พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกได้นี่โอ้ยปลาปลื้มมักหัวใจที่สุดแม่นบ่ว่าแม่ผู้ใดเด้แม่คนธรรมดาแม่พระอรหันต์ แม่ไผก็ตามแต่ก็คือกันเมิดเนี่ยล่ะที่มีความผูกพันฮักลูกแม่นบ่ล่ะญาติโยมล่ะความที่ นี่ล่ะเพิ่น ได้ เก่งว่าซั่นไปพระโสนกุติกันนะนี่ได้แสดง พระสูตรเนี่ยเพิ่นได้แสดงพระสูตรด้วยทำนองสารพันยะให้ พระบรมศาสดาฟังว่าซั่นไปและก็ได้มีโอกาสในการ พักอยู่ในพระคันธกุฎีเดียวกันว่าซั่นสาธุนี่พระพุทธเจ้าขึ้นเพิ่นกับประทานสาธุคือกันเด้ญาติโยมตัวโปรดตัวพัน บาทนี้ ได้เรื่องไหนล่ะ หลังจากที่แม่เนาะแม่ของท่านพระโสณกุฏิกันนะโอ้ยว่าท่านเกิดปีติแล้วเนาะลูกชายได้แสดงธรรม ต่อพระพุทธเจ้าจังสั่นเนี่ยปีติโอ้ยมันแผ่ไปตัวสรีระว่าสั่นไป เพิ่นก็เลยว่าเอาละโอกาสหนึ่งสิได้ฟังธรรมลูกของเฮามาเฮากสิทธิ์ให้มีการฟังเทศน์ฟังธรรมว่าสั่น เว้าไปถึงท่านพระโสณเถระได้บาดนี้เมื่อพระบรมศาสดาประทานสาธุการแล้วก็คิดว่า ในเวลานี้เป็นเวลาสมควรที่สิกราบทูลข่าวที่พระอุปัชฌาย์ให้มา พอจังสี่แล้วเพิ่นก็เลยได้ทูลขอพรห้าประการกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ตั้งต้นแต่การอุปสมบทด้วยคณะสงฆ์มีภิกษุผู้ทรงวินัยเป็นที่หาในชนบททั้งหลายซึ่งตั้งอยู่ปลายแดนแล้วอยู่ในสำนักของพระบรมศาสดา 2-3 มื้อตอนนั้นก็ทูลลาพระบรมศาสดาว่าข้าพระองค์สิกลับไปเยี่ยมพระอุปัชฌาย์ว่าซั่น ก็เลยได้ออกจากวัดพระเชตวัน ไปสู่สำนักของพระอุปัชฌาย์โดยลำดับ พอในวันรุ่งขึ้น พระเถระกับพาเพิ่นเที่ยวไปบิณฑบาตได้ไปฮอดไปถึงไปตูเฮือน ของอุบาสิกาผู้เป็นมารดาของเพิ่น ฝ่ายอุบาสิกานั่นพอได้เห็นลูกชายมากก็โอ้ยดีใจดีใจเห็นลูกชายมาก ก็ไหว้และก็อังคาดโดยเคารพถามบอกว่าโอ้ยลูกเอ้ยว่าซั่น ลูกเอ้ยลูกเอ้ยได้ยินว่าได้ข่าวว่า ลูกเนี่ยไปอยู่ในพระคันธกุฎีเดียวกันกับพระบรมศาสดาบ่ลูกโอ้ยได้ข่าวว่าลูกเนี่ย ได้ไปอยู่พระคันธกุฎีได้ไปพักอยู่นำ พระบรมศาสดา และก็แสดงธรรมแก่พระบรมศาสดาแม่นอีหลีบ่ว่าซั่นลูกว่าซั่น พระโสนะก็บอกแม่บอกว่าแม่นแล้วโยมแม่แม่นแล้วเรื่องนี้ผู้ใดบอกกับโยมล่ะว่าซั่น ได้ยินเรื่องจริงสิมาจังได้ล่ะว่าซั่นคือจังบ่มีผู้ใดให้ข่าว คือจังฮู้ล่ะแม่ว่าซั่นเราก็เว้ากับโยมแม่เราเนาะมหาอุบาสิกาก็บอกว่าโอ้ยลูกเอ้ยว่าซั่นเทพดาผู้สิงอยู่ในเฮือนนี่แล้วให้สาธุการด้วยเสียงอันดังเมื่อโยมถามว่านั่นผู้ใดก็เว้าว่าเฮาเองแล้วก็บอกจังซั่นล่ะ เพราะฟังเรื่องนั้น โยมแม่นี่จึงได้มีความคิดจังซี่ว่าเอาถ้าแม่นว่า พระลูกชายเฮาแสดงธรรมกถาแก่พระศาสดาได้ก็สิอาจแสดงธรรมแม้แก่เฮาได้ว่า ในครั้งนั้นมหาอุบาสิกาก็เลยเว้ากับพระโสนะนั่นล่ะ บอกว่าลูกเอ๋ย ลูกพระเอ๋ยเพราะ ท่านนี่แสดงธรรมเฉพาะพระพักตร์ของพระศาสดาได้แล้ว ก็คือสิอาจแสดงแม้แก่โยมได้คือกันเนาะ ในเอาปุละเอาจังซี่เนาะ ในวันปุละเดี๋ยวกำหนดมือโยมสิให้เหตุการณ์ฟังธรรมเด้อและก็สิฟังธรรมะของลูกนาลาเด้อว่าซั่น พระโสนะเพิ่นก็ลาบนิมนต์จากมหาอุบาสิกาผู้เป็นโยมแม่ อุบาสิกาเราก็เลยคิดว่า เฮานี่ถวายท่านแก่ภิกษุสงฆ์ทำการบูชาแล้วสิฟังธรรมกถาของลูกชายของเฮาก็เลยได้ตั้งให้แม่ยิ่งผู้เป็นทาสีผู้เดียวตอนนั้นให้เป็นคนเป่าเฮือนและก็ได้พาเอาบริวารชนทั้งสิ้นไปเพื่อฟังธรรมกถาของพระลูกชายผู้ที่ก้าวขึ้นสู่ธรรมะที่ประดับประดาไว้แล้วในมณฑปที่ตนให้สร้างไว้ภายในพระนครเพื่อประโยชน์แก่การฟังธรรมและก็แสดงธรรมอยู่ว่าซั่นน่าเห็นบ่ล่ะญาติโยมเนี่ยอยากได้ฟังธรรมลูกชายเด้อยากได้ฟังธรรมลูกชายท่านเจ้าคุณเนี่ยเวลาที่มีพระมาบวชนำท่านเจ้าคุณเป็นพระอุปัชฌาย์เนี่ยถ้าแม่นเพิ่นสิลาสิกขาเนี่ยท่านเจ้าคุณสิให้ไปเทศน์สิให้พระนั่นเอาคัมภีร์ไปเทศน์ ไปแสดงธรรมแก่โยมพ่อโยมแม่ท่านเจ้าคุณถือปฏิบัติจังซี่เด้ ถือปฏิบัติถ้าผู้ใดมาบวชนำสิเฮ็ดจังซั่นนะญาติโยมโดยถือธรรมเนียมนี่ละ ธรรมเนียมว่าโอ้โยมพ่อโยมแม่เนี่ยเพิ่นจะปรารถนาอยากฟังเทศน์ฟังธรรมแต่แม่น ลูกชายเทศน์ให้ฟังเนี่ยมันอ่อนซ้อนว่าซั่นมันอ่อนซ้อนมันสะอิดสะอ่อนในหมักหัวใจว่าซั่นเด้ ท่านเจ้าคุณที่เว้านิทานเรื่องนี้เนี่ย มันมีความรู้สึกว่าโอ้ยความผูกพันเนี่ยแม่กับลูกเนี่ยแม้ลูกสิเป็นพระอรหันต์แม้ลูกสิเป็นตำแหน่งอีหยังก็ตามแต่ลูกก็คือลูกเนี่ยญาติโยมเนาะลูกก็คือลูกเนี่ยล่ะความหักของพ่อของแม่ที่มีต่อลูกความผูกพันระหว่างกันและกันเนี่ย มันหักมี นี่แหละคือจังซี่แหละ มีในทางที่ดีก็คือนี่แหละโอ้ยอยากฟังพระลูกไส้เพิ่นเทศเด้ ได้มีโอกาสเทศได้มีโอกาสแสดงธรรมพุ่นน่ะต่อหน้าพระพักตร์พระพุทธเจ้าพุ่นมันบ่แม่นธรรมดาเด้พระบรมศาสดาเด้หั่นน่ะ พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเด้อว่าซั่น เราก็อยากฟังเทศอยากฟังธรรมลูกใต้แสดงแก่เราคือกันว่าซั่นไปนี่ล่ะเราก็เลยคิดบอกว่าเอาละเฮาสิถวายท่านแก่ภิกษุสงฆ์ทำการบูชาแล้วสิฟังธรรมกถาของลูกของเฮา พูดน่ะบ่แม่นธรรมดาเด้ป่านนี้เราก็นาละจัด ผามจัดพระลำพิธีอีหยังเรียบร้อย แล้วก็ประดับประดา สถานที่เพื่อประโยชน์แก่การฟังเทศน์ฟังธรรมนะเห็นบ่ บาทนี้ญาติโยมโสโปโสพัน มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้น เหตุการณ์อีหยังล่ะมันเกิดขึ้นดีไล่ประการใดเนี่ยก็คือว่าในเวลานั้น พวกโจรเนี่ยบ่แม่นธรรมดาเด้พวกโจร900พุ่นนะตามปกติมันจะมีแต่โจร500แต่ว่า โจร900พุ่นได้บัดนี้ เจียวแนมหาช่องในเฮือนของอุบาสิกานั้น บาดนี้เฮือนของอุบาสิกานั้นล้อมด้วยกำแพง7ชั้นประกอบไปด้วยซุ้มประตู7ซุ้ม ลามหมาที่มันให้ เขียนป้ายไว้พร้อมว่าบ้านนี้สุนัขดุว่าซั่น บ้านนี้หมาดุว่าซั่นลามหมาไว้ในหม่องนั้นทุกซุ่มทุกซุ่มว่าซั่นไปซุ่มประตูน่ะ นอกจากนั้นก็ขุดโค้ไว้ในจีตินน้ำตกแห่งชายคาไปในเฮือนและก็ใส่ดีบุกจนเต็ม ยามเวลากลางเว้นดีบุกนั่นปรากฏเป็นคือจังกับวันละไล่เดือดพล่านอยู่เพราะแสงแดดมันแผดเผา ยามเวลากลางคืนปรากฏเป็นก้อนแข็งกระด้าง เขาปักขวากเหล็กใหญ่ไว้ที่ปืนในระหว่างคู่นั่นติดติดกันไป พวกโจรเหล่านั้นบ่ได้โอกาสเพราะอาศัยการรักษานี้ และก็เพราะอาศัยความที่อุบาสิกาเพิ่นอยู่ในบ้านในเฮือน เมื่อนั้นหูความที่อุบาสิกานั่นไปแล้วก็เลยได้ขุดอุโมงค์เข้าไปสู่เงื่อน โดยทางเบื้องล่างแห่งกู้ดีบุกและก็กวากเหล็กเลย และก็ส่งหัวหน้าโจรไปสู่สำนัก และก็สั่งพร้อมบอกว่าจังซี่เด้อถ้าแม้นว่าอุบาสิกานั่นได้ยินว่าพวกเฮาเข้าไปในหม่องนี้แล้วกลับมุ่งหน้ามายังเฮือน ท่านจงฟันอุบาสิกานั่นให้ตายด้วยดาบเด้อเอาดาบฟันลวดฟับลวดว่าซั่น หัวหน้าโจรนั่นก็ได้ไปยืนอยู่ในสำนักของอุบาสิกานั้น ฝ่ายพวกโจรแบบนี้ฝ่ายพวกโจร จุดไฟให้แจ้งให้สว่างไฟในเฮือนและก็เปิดประตูห้องเก็บกหาปณะ นางทาสีแบบนี้ผู้รับใส่ที่เป่าเฮือนเห็นพวกโจรแล้วก็เลยไปสู่สำนักของอุบาสิกา บอกว่าคุณนายคุณนายโจรจำนวนอย่างหลวงหลายบ่แม่น500ได้โจร900พุ่นได้ว่าซั่นเข้าไปสู่เงื่อนหัดประตูห้องเก็บกหาปณะเลยได้ว่าซั่น มหาอุบาสิกาเราก็บอกพวกโจรจงขนเอากหาปณะที่ตนค้นพบแล้วไปเถิดเฮาสิฟังธรรมกถาของลูกชายเฮาเจ้าอย่ามาทำอันตรายแก่ธรรมของเฮาเลยเจ้าจงไปเฮือนซะ ฝ่ายพวกโจรบัดนี้ทำห้องเก็บกหาปณะให้ว่างเปล่าแล้วงัดห้องเก็บเงินบัด นางทาสีนั่นก็มาแจ้งเนื้อความนั่นอีกอุบาสิกาก็บอกว่าพวกโจรจงขนเอาทรัพย์ที่ตนปรารถนาไปเถิดเจ้าอย่าทำอันตรายแก่เฮาเลยและก็ส่งนางทาสีนั่นออกไปอีก พวกโจรทำห้องเก็บเงินให้ว่างเปล่าก็งัดห้องเก็บทองบัดนี้ เอาห้องเก็บทองอีก นางทาสีก็ไปบอกแกอุบาสิกาคือเก่านั่นละมัน ครั้งนั้น อุบาสิกาก็เลยเอิ้นนางทาสีผู้รับใช้มาและก็เว้าขึ้นบอกว่าโอ้ยนางเอ๋ยนางเอ๋ยเจ้าเนี่ยมาสำนักเฮาหลายเทื่อแล้ว แม้เฮาสั่งว่าพวกโจรจงขนเอาไปตามใจชอบเถิด เฮาสิฟังธรรมกถาของลูกชายเฮา เจ้าอย่าทำอันตรายแก่เฮาเลยเจ้าก็บ่เอื้อเฟื้อคำของเฮาเนาะว่าซั่นยังขืนมาซ้ำซากซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่จังซี่บาดนี้ถ้าเจ้ามาเด้อเฮาสิฮู้สิ่งที่ควรทำแก่เจ้าเด้จงกลับบ้านไปเสียเถอะไปซะไปซะอย่ามาอีกเด้อว่าซั่น พวกโจรมันสิเอาอีหยังไปก็เอาไปซะว่าซั่น แล้วก็ให้นางทาสีกลับไป เป็นจังไดล่ะออกตนญาติโยม นายโจรบาดนี้ พอได้ฟังถ้อยคำของอุบาสิกานั่นก็คิดว่าโอ้เมื่อพวกเฮานำสิ่งของของแม่ยิ่งเห็นปานนี่ไปสายฟ้านี่คือติดฟาดกระหม่อมเฮาเด้เนี่ยว่าซั่น ก็เลยกลับไปยังสำนักของพวกโจร และก็สั่งบอกว่าพวกท่านจงขนเอาสิ่งของของอุบาสิกาไปไว้ตามเดิมโดยเร็วเด้อ โจรเหล่านั้นก็เลยให้ห้องเก็บกหาปณะเต็มด้วยกหาปณะให้ห้องเก็บเงินและทองเต็มไปด้วยเงินและทอง ออกตนญาติโยมโซโปโซคอนเป็นหยังจึงเป็นจังซี่ อันนี้เพิ่นเว้าไว้ ว่า ธรรมะนี่ย่อมรักษาบุคคลผู้ประพฤติธรรมเป็นธรรมดานี่แหละ นี่แหละพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ดิธรรมแลย่อมรักษาบุคคลผู้ประพฤติธรรมธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้นี้เป็นอานิสงส์ในธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้ว ผู้มีปกติประพฤติธรรมย่อมไม่ไปสู่ทุคตินี่เห็นบ่ล่ะ มันเป็นจังซี่มันเป็นจังซี่เรื่องของเรื่องนี่เป็นจังซี่ญาติโยมสุโปโซคอนโอ้จังแม่นคักพวกโจรบัดนี้ พ่อเก็บสิ่งเก็บของที่เจ้าของลักออกมาขนออกมาไปเก็บไว้มองเก่ามองเดิมก็ได้ไปยืนอยู่ในที่เป็นที่ฟังธรรมนะ ฝ่ายพระเถระ เพิ่นก็แสดงธรรม เมื่อ มันแจ้งมันสว่างแล้วจึงได้ลงจากอาสนะในขณะนั้นหัวหน้าโจรก็เลยหมอบลงแทบเท้าของอุบาสิกา เว้าขึ้นเลยบอกว่าคุณนายคุณนายครับ โปรดอดโทษแก่ผมเถอะว่าซั่น อุบาสิกาแล้วก็ว่าเอ้าแม่นอีหยังล่ะเนี่ยฮะแม่นอีหยังว่าซั่น หัวหน้าโจรก็เลยบอกว่าคือจังซี่ ผมเนี่ยผูกอาฆาตในคุณนายตัวประสงค์สิขาคุณนายจึงได้ยืนคุ้มอยู่ อุบาสิกาก็เลยบอกโอ้ยถ้าจังสั้นเนี่ยเอาข่อยอดโทษให้ว่าซั่น แม้พวกโจรที่เหลือก็ได้เฮ็ดจังสั่นคือกันเมื่ออุบาสิกาบอกว่าพอทั้งหลายข่อยอดทดให้ข่อยบ่ถือโทษโกรธเคืองเจ้าดอกว่าซั่นก็เลยเว้าขึ้นบอกว่าคุณนายเอ้ยถ้าว่าคุณนายยกโทษปลดโทษแก่พวกผมแล้วขอคุณนายให้บรรพชาแก่พวกผมในสำนักแห่งลูกชายของคุณนายเด้อว่าซั่น อุบาสิกาพอได้ยินจังสั่นก็ไหว้พระลูกชายและก็เว้าบอกว่าท่านโจรพวกนี้เลื่อมใสในคุณของโยม และก็ธรรมกถาของท่านใดจึงพากันขอบรรพชาขอบวช ขอท่านเนี่ยจงให้พวกโจรนี่บวชเด้อว่าซั่น พระเถระก็ได้ยินโยมแม่เว้าจังสั่นก็เลยเว้าขึ้นบอกว่าดีละดีละและก็ให้ตัดสายผ้าที่โจรเหล่านั้นนุ่งให้ย้อมด้วยดินแดงให้พวกเขาได้บวชให้ตั้งอยู่ในศีลแม้ในเวลาที่พวกเขาอุปสมบทแล้วพระเถระก็ได้ให้พระกรรมฐานต่างๆแก่ภิกษุเหล่านั้นร้อยละอย่าง ภิกษุ900รูปนั้นเฮียนพระกรรมฐานเก้าอย่างต่างๆกันและก็พากันขึ้นไปสู่ภูเขาหน่วยหนึ่ง นั่งทำสมณธรรมใต้ห่มไม้นั่นแล้ว พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับนั่งอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ซึ่งตอนนี้ระยะทางไกลถึง120 โยชน์นั่นล่ะ ทรงแนมเบิ่งภิกษุเหล่านั้นทรงกำหนดพระธรรมเทศนาด้วยอำนาจแห่งความประพฤติของเธอเหล่านั้น ทรงเปล่งพระรัศมีไปเป็นคือจังกับว่าประทับนั่งตรัสอยู่ในที่สปะนะ และก็ได้ตรัสพระบาลีที่มีความสำคัญสอนพระ ทั้งหมดเหล่านั้น บอกว่าภิกษุใดมีปกติอยู่ด้วยเมตตาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาภิกษุนั้นพึงบรรลุบทอันสงบเป็นที่เข้าไประงับสังขารอันเป็นสุข ภิกษุเอ๋ยเตอจงวิทย์จงสะเฮือนี่เฮือที่เตอวิทย์เฮือที่เตอสะแล้วก็สิฮอดสิถึงแล้วเตอตัดราคะและโทสะได้แล้วแต่นั่นก็สิถึงพระนิพพาน ภิกษุพึงตัดธรรมหาอย่างพึงละธรรมหาอย่างและก็พึงยั่งคุณธรรมหาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้น ภิกษุผู้ลวงกิเลสเครื่องของหาอย่างได้แล้วเข้าตถาคตเอิ่นว่าผู้ข้ามโอคะได้ ภิกษุเอ๋ยเธอจงเพ่งและก็อย่าประมาทจิตของเธออย่าหมุนไปในกรรมคุณเธออย่าเป็นผู้ประมาทเกินกินก้อนแห่งโลหะเธออย่าเป็นผู้อันกรรมแผดเผาอยู่กล่ำครวญว่าอันนี้มันทุกข์ ฌานย่อมบ่มีแก่บุคคลผู้บ่มีปัญญาปัญญาย่อมบ่มีแก่ผู้บ่มีฌาน ฌานและปัญญาย่อมมีในบุคคลใดบุคคลนั่นละตั้งอยู่แล้วในที่ใกล้พระนิพพาน ความยินดีบ่แม่นของมีอยู่แห่งมนุษย์ย่อมมีแก่ภิกษุผู้เข้าไปแล้วสู่เงื่อนว่างผู้มีจิตสงบแล้วผู้เห็นธรรมแจ้ง แจ้งธรรมอยู่โดยชอบภิกษุพิจารณาอยู่ซึ่งความเกิดขึ้นและกับความเสื่อมไปแห่งขันธ์ทั้งหลายโดยอาการใดๆเธอย่อมได้ปีติและปราโมทย์โดยอาการนั้นๆการได้ปีติและปราโมทย์นั้นเป็นธรรมอันบ่ตายของผู้ฮู้แจ้งทั้งหลายธรรมนี่คือความคุ้มครองซึ่งอินทรีย์หนึ่งความสันโดษหนึ่งความสำรวมในพระปาฏิโมกข์หนึ่งเป็นเบื้องต้นในธรรมอันบ่ตายนั้น มีอยู่แก่ภิกษุผู้มีปัญญาในพระศาสนานี้ เธอจงคบมิตรที่ดีงามมีอาชีวะอันหมดจดบ่เกียจคร้านภิกษุพึงเป็นผู้ประพฤติในปฏิสันถานพึงเป็นผู้สลาดในอาจาระเพราะเหตุนั้นเธอจะกลับเป็นผู้มากไปด้วยปราโมทย์กระทำที่สุดแห่งทุกใดนี่ล่ะออกตนญาติโยมพระพุทธเจ้าเพิ่นก็ตรัสสอนธรรมะเนี่ยบอกธรรมะเนี่ยให้แก่พระทั้ง900รูปมาล่ะที่ได้บวชใหม่เนาะโอ้บ่แม่นธรรมดาเด้เนาะ เบิ่งที่ล่ะเบิ่งที่ล่ะญาติโยมการบรรลุธรรมการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุมันมีผลจังซี่แม่นบ่ย่อมสมพงษ์จารุจิตกราบนมัสการเบิดว่าย่อมน้อง เพิ่นให้ธรรมเนาะได้ธรรมะจังซี่ล่ะได้ธรรมะ สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเป็นสิ่งที่เฮาสามารถนำไปประพฤติปฏิบัติได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังซี่ล่ะ ผู้ที่ใดได้เฮ็ดได้ทำเนาะผู้ใดก็ตามนะบุคคลผู้ทำ ในเรื่องของพระกรรมฐานนี่ล่ะเฮาเจริญเมตตา เมตตาเนี่ยก็เป็นพระกรรมฐานอย่างหนึ่งคือกันได้ญาติโยมสุโขสุคนเนาะ ถ้าว่าจิตใจของเฮามันมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาจังซั่นนะ เฮาก็มีโอกาสในการได้บรรลุธรรมได้พบพ้อความสุขเพิ่นว่าจังซั่นเด้ในร่างกายในตัวตนในชีวิตของพวกเฮาเนี่ย ถ้าแม่นว่าเฮารู้จักในการเฮ็ดการทำเฮ็ดตามที่พระพุทธเจ้าเพิ่นได้สั่งได้สอน ได้บอกจังซี่เนาะเฮาประพฤติไปปฏิบัติไปนี่โอ้มันมีความสุขแท้ๆได้ญาติโยมสมบูรณ์โสคนเพราะว่าธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นี่บ่แม่นธรรมดาเด้เป็นอมตะเด้เป็นอมตะคือหยังเนี่ยก็ที่เพิ่นสอนไว้นี่บ่แม่นของเล่นๆเด้ญาติโยม ที่พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสแสดงเนาะ ภิกษุใดมีปกติอยู่ด้วยเมตตาเป็นว่าเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาภิกษุนั้นพึงบรรลุบทอันสงบเป็นที่เข้าไประงับสังขารอันเป็นสุขเป็นว่าเห็นบ่ล่ะญาติโยม เพิ่นใส่คำว่าเมตตาวิหารี บุคคลผู้ทำกรรมในพระกรรมฐานอันประกอบไปด้วยเมตตาอยู่ก็ดีผู้ยั่งชาน บ่ว่าสิเป็นหมวดใดโดยเฉพาะหมวด3หมวด4ให้เกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งเมตตาและก็ดำรงอยู่ก็ดีเนี่ยนั่นล่ะชื่อว่าเป็นผู้อยู่ด้วยเมตตา เฮาก็เป็นผู้อยู่ด้วยเมตตามีความเลื่อมใสแม่นบ่ปสันโนมีความเลื่อมใส ย่อมปลูกความเลื่อมใสลงในพระพุทธศาสนานั่นแล้ว บรรลุบทที่สงบบทที่สงบปะทังสันตังนั่นก็เป็นสื่อของพระนิพพาน ภิกษุผู้เฮ็ดจังสั้นก็สิย่อมบรรลุย่อมประสบ พระนิพพานได้แม่นบ่ล่ะญาติโยม พระนิพพานก็เป็นส่วนแห่งความสงบเป็นที่เข้าไปสงบระงับสังขารเพราะว่าความที่สังขารทั้งปวงมันเป็นสภาพที่ระงับแล้วนี่ล่ะ มันก็เป็นสุขเนี่ยเพราะความเป็นสุขอย่างยิ่งแก่สันล่ะเฮาเฮ็ดเฮาทำเฮาประพฤติปฏิบัติไป แม่นบ่ล่ะญาติโยมที่สำคัญก็คือว่าจิตเนี่ยอย่าไปหมกมุ่นอยู่ในกรรมคุณทั้งหาอย่างแบบนั้นและก็อย่าประมาทญาติโยมสมโพธิโสคอนอย่าประมาทอย่าประมาทอย่าเลิ่นเล่อเพิ่นบอกอย่างสั้นเด้ พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกเพิ่นสอนเพิ่นตรัสให้ได้ประพฤติปฏิบัติอย่างสั้นนะประพฤติปฏิบัติในคุณศีลคุณธรรม ถ้าเป็นผู้ปฏิบัติในคุณศีลคุณธรรมเฮาก็สิมีความอิ่มเอิบมีความปราโมทย์ปลาบปลื้มปีติยินดีแม่นบ่ ก็สิมีความเป็นผู้บันเทิงในธรรม ในธรรมที่ นี่ล่ะเป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสได้สอนไว้พอประพฤติปฏิบัติไปก็สิธรรม ที่สุดแห่งวัฏทุกข์ใดนั่นล่ะพระพุทธเจ้าเพิ่นก็แสดงธรรมพระที่กำลังฟังเทศน์ฟังธรรมเพิ่นก็โอ้ยได้บรรลุธรรมพอได้บรรลุธรรมแล้วเหาะเหินเดินอากาศได้ และก็สามารถพุ่นละไปเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในระยะหนทางถึง120 โยชน์ได้เห็นบ่ล่ะ ได้ไปชมช่วยพระสรีระมีสีคือจังกับต้องของพระตถาคตเจ้าถวายบังคมแทบพระบาทของพระพุทธเจ้าพุ่นได้บ่แม่นธรรมดาเด้ญาติโยมสุผู้สุคนเนาะนี่ล่ะก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เฮาได้ฮู้จัก ว่านี่ล่ะความผูกพันเนาะญาติโยมแม่ผู้ที่ตั้งอยู่ในธรรมก็อยากฟังเทศน์ฟังธรรมของพระลูกไส้คือกันเด้